เคยไหมครับ ตั้งเป้าหมายจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ทำไม่เคยได้เลยทำได้แป๊บๆก็เลิกแล้วสาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะครับ ข้อใหญ่ ๆ เลยก็คือ คุณไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นจากข้างในจากใจของคุณจริงๆอะครับมันเลยทำให้คุณไม่มีกำลังใจมากพอที่จะทำสิ่งเหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง เนี่ยแหละที่เรียกว่า passion เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอาจจะเริ่มผิด คุณอาจจะแค่ถูกกระตุ้นจากภายนอก เช่น คุณอาจจะไปฟังคนพูดให้กำลังใจหรือไปอ่านบทความเกี่ยวกับความสำเร็จมา แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำบ้างอ่ะคุณถูกกระตุ้นจากสิ่งเหล่านั้น มันคือการกระตุ้นจากภายนอกครับแรกๆ คุณจะมีไฟมากเลยเพราะเพิ่งถูกกระตุ้นมาไง แต่พอผ่านไปสักพักความรู้สึกนั้นมันหายไป คุณก็เลิกแล้วเพราะมันไม่ได้มาจากความต้องการข้างในของคุณจริง ๆ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคุณไปฟังคนหุ่นดีๆมาบอกวิธีมาบอกเคล็ดลับ ตอนฟังเสร็จคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำบ้างอ่ะอยากได้หุ่นแบบนั้นบ้างอ่ะเราทำได้แน่ เราต้องทำได้เอาดิวะทำได้ ผมบอกเลยว่าไม่เกิน 3 วันเลิก ดังนั้นการเริ่มเป้าหมายที่ดีต้องเริ่มจากข้างในครับ คุณต้องถามตัวเองว่าคุณต้องการสิ่งเหล่านั้นจริง ๆ หรือเปล่า ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลา พอเวลาคุณตั้งเป้าหมายแล้วทำอะไรผ่านไปสักพักหนึ่งมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม คุณก็จะรู้สึกว่าแบบเลิกแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าคุณมี passion จริงๆนะครับ คุณจะไม่ล้มเลิกง่ายๆแน่นอน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนบนโลก พวกเขามี passion กันหมดครับ พวกเขาจะไม่เลิกจนกว่าจะทำมันสำเร็จ เพราะพวกเขามีความต้องการที่จะเห็นมันเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาจริง ๆ ต่อให้ต้องล้มเหลว ต่อให้ต้องเจออุปสรรคอะไร พวกเขาก็จะไม่ท้อ เพราะพวกเขามี passion กับสิ่งนั้นจริง ๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่า passion คืออะไรและทำงานยังไงนะครับ คอมเมนต์บอกมาครับว่าอยากดูต่อ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ passion ให้ครับ คอมเมนต์มานะครับ